และก็ยังมีต่ำกว่าสัทธานุสารีธรรมานุสารี ก็จะเป็นผู้ที่ฟังธรรมเนืองๆเป็นผู้ที่มีศีลบริบูรณ์เป็นผู้ที่มีศรัทธาอย่างไม่หวั่นไหวเป็นผู้ที่มีความเห็นที่ตรงแล้วก็ฟังธรรมอยู่ตลอดเนี่ยฟังธรรมเนืองๆจนท่องจำขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็นตายไปก็จะไปเกิดเป็นเทวดาหลุดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย พุทธเจ้าบอกว่าไปเกิดเป็นเทวดาเทพนิกายใดนิกายหนึ่งจะแบ่งเป็น4จำพวกไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็จะเป็นพวกที่ระลึกถึงธรรมที่ทรงจำเองได้เวลาคุณผู้ชมฟังมากๆจำได้ ก็จะไประลึกถึงธรรมที่ตัวเองจำได้แล้วก็บรรลุเลยประเภทที่2ก็ถ้าระลึกเองไม่ได้ก็จะมีภิกษุผู้มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมแล้วก็ระลึกได้แล้วก็จะบรรลุเป็นอริยะก็อยู่ที่อินทรีย์ด้วยประเภทที่3ถ้าระลึกเองไม่ได้ภิกษุผู้มีฤทธิ์ก็ไม่ขึ้นไปแสดงธรรมก็จะมีเทวดาด้วยการแสดงธรรมก็จะระลึกถึงธรรมที่จำได้ก็บรรลุเป็นอริยะได้และประเภทที่4ระลึกถึงธรรมเองก็ไม่ได้ภิกษุผู้มีฤทธิ์ก็ไม่ขึ้นไปแสดงธรรม และก็ไม่มีเทวดาแสดงธรรมให้จะมีเทวดาเกิดก่อนก็มาเตือนเทวดาเกิดทีหลังอย่างเราไปทีหลังเพื่อนเราเนี่ยไปเกิดเป็นเทวดาก่อนอย่างเงี้ย ก็ไปเจอกันในโลกเทวดาแล้วก็มาเตือนให้เคยฟังธรรมด้วยกันนะระลึกถึงธรรมที่ทรงจำได้ก็บรรลุเป็นอริยะได้นี่คือต่ำกว่าโสดาบันก็ผู้ที่ฟังธรรมเนืองๆก็หลุดพ้นได้ไม่ตกนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย